EP 6 ราหูค้นทรัพย์ ดาวราหู หมู่หมอก ปกคลุมทรัพย์ แรงเคราะห์ซัด พัดลมปรับ พาขัดสน สูญเงินทองทั้งข้าวของดวงอับจน แต่บุญหนุนบุญเก่าดลพ้นเคราะห์ภัย ราหูค้นทรัพย์ จะเกิดขึ้นเมื่อดาวราหู เข้าไปสถิต ในเรือนที่เกี่ยวกับทรัพย์สินการเงินและสิ่งของมีค่าของเจ้าชะตา คือภพที่สองจากลัคนา กดุมภะ มีเหตุให้ทรัพย์หายเงินรั่วเงินหายหรือถูกโกง ใช้เงินเกินตัว หลงในอบายมุขหรือสิ่งล่อลวง มีภาระทางการเงินหนักขึ้น แบบไม่ได้ตั้งใจ ถูกดึงเข้าไปในเรื่องลับๆที่ทำให้เสียเงิน หากราหูให้ผลดีจะได้เงินจากงานกลางคืนงานออนไลน์งานเบื้องหลังหรือธุรกิจเสี่ยงๆ จากการขายของมือสองการเก็งกำไรหาเงินเก่งขึ้นเมื่อใช้สติและความรอบคอบ แนวทางป้องกันราหูค้นทรัพย์ เพื่อให้พลังราหูไม่ทำลายทรัพย์ พลิกเป็นด้านดีได้ 1. เน้นความรอบคอบด้านการเงิน ไม่ลงทุนเสี่ยงในเรื่องไม่รู้จริง หลีกเลี่ยงการกู้หนี้นอกระบบ แยกเงินสำรองฉุกเฉินให้ชัดเจน 2. ตัดสิ่งล่อใจให้ได้ลดการพนัน เสี่ยงโชค เลี่ยงอบายมุขสิ่งที่สิ้นเปลือง อย่าใจร้อนในการซื้อของ 3. เสริมดวงราหูด้วยงานบุญตามความเชื่อไทยพม่า ไหว้พระราหูด้วยของดำ8อย่าง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่น ถวายหลอดไฟ บริจาคทานในที่มืดที่กันภัยเช่นค่าฝ้าค่าเพดานวัด 4. ใช้พลังราหูด้านที่ดี ราหูคือพลังความมุ่งมั่น ความกล้าเสี่ยงและความลับจึงเหมาะกับงานออนไลน์งานด้านการเจรจาการตลาด งานหลังบ้านงานที่ต้องใช้ไหวพริบ การศึกษาหาความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี โปรดติดตามแสงแห่งดวงดาว ใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ